ข้อ สิบ มีดอกไม้ในกระถางสามกระถางที่แตกต่างกัน จะนำมาเรียงแถวบริเวณขอบหน้าต่าง สามารถวางได้กี่วิธี สมมุตินะคะ จากรูปภาพแทนกระถางที่หนึ่ง กระถางที่สอง กระถางที่สาม วิธีทำ จากสูตรเรียงสับเปลี่ยน พี เอ็น เอ็น เท่ากับ n factorial ส่วนได้ n ลบ n factorial เท่ากับ n factorial เพราะฉะนั้นจะได้ พี สามสาม เท่ากับ สาม factorial เท่ากับ หก วิธีค่ะ วิธีที่หนึ่ง วิธีที่สอง วิธีที่สาม วิธีที่สี่ วิธีที่ห้า และวิธีที่หก ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ